เป็นไงแม่ จากเต็นท์เรา
ไกลอยู่นะ
เร็วไปเร็ว พอเอาแค่เรามาฝาก
ถ้าขับเก่งไม่ค่อยมีปัญหาหรอก
โหเสาร์อาทิตย์เป็นไงวะเนี่ยถ้าเสาร์
เสาร์อาทิตย์ก็แน่นเลย ให้ตรงไปห้ามเลี้ยว ตรงเข้าลานละ ถึงลานละ ไม่มีอะไรละ
อืม
นี่อะไรมีคนเดินมาด้วย
ยอดดอยปุยเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
นี่ไง นี่ไง จอดตรงไหนก่อน
อ๋อ
สวัสดีครับพบกับเรารายการป๊าม๊าพาลุยนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ดอยปุย
และหนาวมาก
ใช่อยู่ที่ลานกลางเต็นท์นะครับดอยปุย นี่ แล้วเราจะไปที่ไหนนะแม่วันนี้
พระธาตุดอยสุเทพ
ใช่ งั้นเดี๋ยวเรารีบไปไหว้สักการะพระธาตุดอยสุเทพดีกว่านี่ดูวิวของเรานี่เต็นท์เรานะ เดี๋ยว ข้างล่างเป็นเมืองเชียงใหม่ ตอนกลางคืนจะสวยมากๆไฟทั้งเมืองจะเปิดนะ ถ่ายภาพเก็บไปแล้วเดี๋ยวให้ดูนะไปไปลุยกัน จากเต็นท์เรา
ไกลอยู่นะ เพื่อวิว
มา ตอนนี้เราเดินขึ้นมาถึงจุดศูนย์บริการแล้วถ้าจะจองเต็นท์ต้องไปตรงนู้นแล้วมีอะไรนะแม่
จะมีสวัสดิการเล็กๆนะคะ ขายอย่างเช่นพวกน้ำขนมโจ๊กครับมาม่าครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่
แต่จะไม่มีข้าวขายนะ
ใช่ถ้าจะมีข้าวจำหน่ายต้องเป็นศูนย์อาหารตอนนี้ปิดอยู่เห็นว่าจะเปิดช่วงเดือนธันวา
อืม เช็คเวลาอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าจะมา
ใช่ งั้นเราไปลุยกันต่อดีกว่าไป
คนถึงแล้ว ถึงแล้วจุดชมวิว
จุดชมวิวดอยปุยนะ นู้นมองไปไกลๆเห็นทะเลหมอกด้วย สวยมาก เดี๋ยวขอซูมหน่อย โอ้ตรงนู้นสวย มีทะเลหมอกด้วย
เห็นบ้านข้างล่างเนี่ยทุกคน
แม่เป็นไงจุดชมวิวดอยปุย
โอ้ยสวยนะสวยมากเห็นเมืองข้างล่างด้วยแล้วก็อากาศเย็นเนี่ยแอบมีหมอกเล็ก
ใช่ ใช่ไกลไปหน่อยเห็นทะเลหมอกเยอะมากเลยคุ้มค่าละไป เดินทางลงข้างล่างกันต่อเลย นี่ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะเราจอดรถแล้ว
ๆใช่ แล้วก็มีร้านค้าเยอะแยะเลยอ่ะ
ใช่แล้วเราก็ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเราเลยจะแวะทานข้าวก่อนขึ้นไป อืมไป เรามาถึงเมืองเหนือเราก็ต้อง
กินน้ำเงี้ยว
กลับ
ไม่ก็ต้องข้าวซอย
ใช่เข้าซอยเข้าซอยไหน
ซอยผิด
<laughs> นี่ไงเข้าซอยมาแล้วไปกินกันดีกว่า
มีผัดไทยด้วยนะ
อืมมาก
เยอะมากเนี่ยไม่แพงด้วยทุกคนหกสิบบาท
อืมนี่แล้วดูวิวนั่งเรา
มีทุกอย่าง อย่างเออ
นี่
อย่างข้าวซอยก็แบบ มีทั้งข้าวซอย เนื้อ ข้าวซอยแบบหมูข้าวซอยไก่มีหมดเลยมีลาบด้วยนะ
โอเค เลือกก่อนเรา
มีลาบด้วย
อาหารมาถึงแล้ว ขนมจีนน้ำเงี้ยว
แม่กินน้ำเงี้ยว
ใช่พ่อกินข้าวซอย
แล้วก็จะมี
นี่เครื่องเคียงมาพร้อมขออนุญาตกินก่อนนะ พร้อมบรรยากาศสวย
หน้าพระธาตุ
ๆหน้าพระธาตุดอยสุเทพโอ้ยสวยไปแล้ว
ตรงนี้วิวดีด้วยพ่อที่เรากินข้าวมีร้านชากาแฟน้ำผลไม้มีข้าวเหนียวมะม่วงอยากกินอ่ะแต่อิ่มแล้ว
ใช่ เดี๋ยวลงมาหิวแน่นอนลงมากินนี่
ใช่ไหม มีของที่ระลึกขายด้วย
ระวัง ไป เราจะไปทางไหน
ไปซื้อลอตเตอรี่ คนก็อย่างที่บอกอะค่ะมันจะมีอยู่สองวิธีนะก็คือขึ้นบันไดกับขึ้นกระเช้าเราเลือกวิธีขึ้นกระเช้า
โอ้ดูคน
อันนี้ทุกคนเราใช้วิธีขึ้นกระเช้านะคะคนละยี่สิบบาทถ้าเป็นคนไทยนะ คนละยี่สิบบาทเราก็จะมาต่อแถวรอขึ้นกระเช้า
แล้ว
ทุกคนขึ้นมาแล้วใช้เวลาแป๊บเดียวพ่อเนาะ ก็จะมีอย่างที่บอกค่ะจะมีอยู่สองวิธีก็คือขึ้นบันไดก็ได้สามร้อยหกขั้น
ใช่
กับขึ้นกระเช้าไฟฟ้า
เราก็เลือกกระเช้าอยู่แล้วไป
แน่นอนคนอย่างเรา
<laughs> สบายไปก่อน
ก็เช้ามานิดนึงนะก็เดินมาบอกคุณพ่อเห็นไหมพระธาตุดอยสุเทพข้าง้บนแล้วเราก็ต้องถอดรองเท้านะคะก่อนขึ้นไปสักการะนะ
โอ สวยมากไป แม่เรามาถึงแล้ว
ใช่อย่างที่บอกพ่อถ้ามาเชียงใหม่แล้วไม่มาไหว้พระธาตุดอยสุเทพเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงเลย
สวยมากจริงๆ และยิ่งแบบโดนแดดนะดูดิ หืมงั้นพ่อขอไปเก็บบรรยากาศรอบๆไปพาแม่ไปไหว้เด้อไปกันครับ
มีไหว้เวียนเทียนด้วยนะพ่อเดี๋ยวเรามาเดินไหว้กันดีกว่าเนาะ
ใช่ไป โอ้สวยมาก
ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบอยากไหว้แบบนั้นก็ได้นะคะแต่ป้าป้ามามาขอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
ใช่
ลูกช้างมาเยี่ยมแล้วมาสักการะแล้วนะคะ เรามาไหว้ หลวงพ่อทันใจกันนะคะ ก็ขอทำบุญบูรณะซ่อมแซมวัดพระธาตุดอยสุเทพหน่อยนะคะ
เป็นไงบ้างแม่ไหว้สักการะเป็นที่เรียบร้อยแล้
โอ้พ่ออิ่มบุญอิ่มใจมากแล้วก็สวยมากคือแม่ไม่ได้มายี่สิบกว่าปีแล้วนะพ่อที่เนี่ยแม่กลับมาไหว้พระธาตุดอยสุเทพอีกครั้งในรอบยี่สิบกว่าปีเลย
ว อืมของพ่อก็สิบกว่าปี
อืม
และเดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านม้งดอยปุยกัน ไปทุกคนลุย
ไปค่ะ
ก่อนที่เราจะลงข้างล่างนะเมื่อกี้ป้าเห็นมีจุดชมวิว ไป
ใช่
ดูกัน
ทุกคนแม่ลืมบอกพ่อว่าถ้าขึ้นมาบนนี้แต่งตัวสุภาพนะ
ใช่
สายเดี่ยวอย่านะขาสั้นอย่า
<laughs> ไป สวยมาก
วิวเมืองเชียงใหม่
โอ้ นี่ทุกคน สู้แดดไม่ไหว
ไม่ไหว
นี่แหละ ลืมหยิบแว่นจมน้ำหน้า แม่กำลังจะลง
ใช่ทีนี้เราก็จะใช้วิธีลงกระเช้าเหมือนเดิมนะทุกคนจำได้ไหมตอนขึ้นมาเรามีตั๋วใบหนึ่งทุกคนอย่าทำหายนะเดี๋ยวลงไม่ได้เดี๋ยวได้เดินลงนะเพราะว่าเขาจะมีเนี่ยฉีกตั๋วขาลงขาขึ้นเขาฉีกฝั่งนี้นะทุกคนไม่งั้นได้เดินลงนะสามร้อยหกขั้น
ไป
ว้าว
มาแล้ว
ไปเราลงกันทุกคนโชคดีมากเลยเหมาลำ
ลงแบบเหมาลำใช่ไหม
ใช่
สามเป็นไงหมาม้าเรามาถึงแล้ว
มาถึงแล้วหมู่บ้านมงดอยปุย
เป็นไงไอจุดที่เราชมเมื่อเช้านั่นแหละ
เออ
ตรงจุดชมวิวแล้วมองลงมาเห็นหมู่บ้านก็คือหมู่บ้านนี้แหละ
ใช่ไหม อ้าว แล้วแล้วเราผ่านไปไหนอะ
เราไม่รู้เราลงไปก่อนแต่ตอนนี้ข้างหลังเราอะเมฆลงมา สวยมาก
หมอก ไม่ใช่เมฆลงมานะหมอกลงมา
อ๋อเหรอ เฮ้ยตอนนี้มันกี่โมงเองตอนนี้มันเที่ยงเที่ยงเป๊ะแต่อากาศเย็นมาก
เที่ยงเลยอ่ะแต่ดูหมอกดิ
อืมไปไปไปเรารีบไปเดินชมหมู่บ้านมงกันดีกว่า
เห็นปะ
ใช่
ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะทุกคน
โอ้
ของกินเพียบ
โซนตลาดแล้วแม่ แม่จะซื้อหรือจะขโมยน่ะ
กระเป๋าช้าง
รูปช้างใช่ไหม
เห็ดหลินจือ
ร้านเยอะมากเลย สามใบร้อยด้วยแม่
ถูกมากๆเลยอ่ะ
ใบละสี่สิบ
ใบละสิบบาทก็มีทุกคนเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าตังค์อ่ะ เริ่มจากสิบบาทเลยนะถูกมาก ที่นี่เย็บเองด้วยนะทุกคน
แม่
ขึ้นเขาเยอะหรอ ไม่นิ่งเลย
เป็นแม่ค้าหรือพ่อค้าเนี่ย
พ่อค้า
พ่อค้า
พ่อค้าลูกค้าเข้าแล้วจ้า พ่อค้าจ๋าลูกค้าเข้าแล้วจ้า
หลับสนิทเลยอากาศเย็น แม่จ๋า
หืม
ข้างหน้ามีชมสวนดอกไม้ ไปเร็วไปชมสวนดอกไม้ก่อน
หมดกระเป๋าเหรอโอเคโอเค
ยี่สิบบาทเองไปเร็ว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 
ไป สองคนค่ะ
แม่นำ
ทุกคน ยี่สิบบาท แล้ว แล้วก็มีชุดให้เช่าแล้วก็ถ่ายรูปข้างบน
อื
สนใจไหมนี่ดู
ม
นี่เห็นไหมื
อ ม เอาไหม
มีชุดมงให้เช่าถ่ายรูปสามสิบบาท
มาม่าจะอะไรนะ จะแต่งชุดใช่ไหมนี่ไงพี่เขามีชี้นี่ไงแม่เลือกเลย
แต่งชุดมง นี่
สีอะไรสีแดงไหมสีนั้นเหรอสวย
ไม่สีดำ
เท่าไหร่นะค่าเช่าชุด
เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทออกครบเซตของผู้ชายก็มีด้วย
เอาชุดนี้ เอาไหม
เอาด้วยดิมาถึงแล้ว เราเลือกชุดแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกัน
ไป
มาม่าเหรอเนี่ย
สวยไหม
สวยเชียว
อยู่ไหนนะ อ้าวป๊าป๊าเหรอนี่ ป๊าป๊าเหรอนี่
เป็นไง
โอ้โห
ไปสวนดอกไม้กัน
ได้นะเราเนี่ย
ไปเร็วไปเร็ว เพราะอาแค่เรามาฝาก
เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่คือเสียงเครื่องประดับนะทุกคน
ใช่ เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อย เมื่อกี้ให้น้องถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วไปเดินชมสวนกัน ลุย แม่พ่อเห็นตรงนู้นพ่อเห็นรถมง
ไปดิไม้มง
รถ หน้าไม้ โคน นี่ นั่งไงวะอย่างนี้ขับอย่างนี้ นี่ ไปไม่กล้าขับของจริงนะ ได้แค่นี้พอ นี่นี่นี่ ไอ้
ทุกคนคือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องชอบที่นี่แน่ๆเลยมีทั้งดอกไม้แล้วก็มีทั้งชุดซึ่งชุดเนี่ยเราจะเช่าสามสิบบาทหรือห้าสิบบาทก็ได้แล้วแต่ชุดที่เราเลือกนะอ่าหรือจะไม่เปลี่ยนก็ได้คุณก็สามารถเข้าได้นะที่สำคัญพ่อ ข้างบนมีกาแฟม้งดอยปุยด้วยแต่ขึ้นไหวไหมแล้วแต่นะ
ไป เนื่องจากกาแฟอยู่ นู่นสูงมากไม่ไหว สองคนตั้งแต่เดินขึ้นมาเมื่อกี้แล้ว
แต่ว่าถ้าใครมาแล้วมาชิมแล้วรสชาติเป็นไงบอกเราหน่อยนะ
ใช่ มงเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
กลับกลับถิ่นไปแล้ว
กลับดอยได้ไหม
กลับดอยไปแล้ว
ไปงั้นเราเดินต่อโอ้ของกินเต็มเลย
มีแมคคาเดเมียด้วย
มีแวะชิมให้ได้ ชิมฟรีนะ พายร้านเยอะเลย
ทุกคนน่ารักไหมอ่ะ เอาลายไหนดี น่ารักมากเลย
เออน่ารักเอาไปเลย แต่ของพ่อหิวพ่อจัดอันนี้ก่อนขนม นี
น่ารักอ่ะ
่ ให้แม่นำ
กระเป๋าแมว
ไป เราจะออกอยู่แล้วมันมีป้ายว่า น้ำตก
ทาง เออทางน้ำตกธรรมชาติ
สวนดอกไม้เมืองหนาวกับน้ำตกธรรมชาติต้องไปแล้วล่ะ ไป ทางเข้าน้ำตกอยู่นี่ ไป
ซื้อตั๋วเขาก่อนนะทุกคน สองคนค่ะ
ปะ อืม
โอ้สวนดอกไม้พ่อ
อืม
เห็นสวนดอกไม้เลย สวยจัง มีแหวนด้วยทุกคน
อืม
เขาจะมีแบบเครื่องเงินที่แบบทำเองตีเอง
ตีเองเครื่องเงิน ทางลง
ทางลงก็ ไม่ไม่ไม่ลำบากเลย มีทางถนนให้ดีเลย จะบอกทุกคนว่าใครที่สนใจจะใส่ชุดม้งนะคะ
ใช่
ทุกคนเขาจะมีสองจุดนะ จุดตรงพิพิธภัณฑ์ที่เราใส่เมื่อกี้นะคะแล้วก็ถ้าไม่อยากใส่ตรงนู้นก็มาใส่ตรงจุดที่มาดูน้ำตกก็ได้
ใช่ หนึ่งจุด ใช่ โหหมาสวยอะ ดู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 เสียงเห็นเสียงน้ำตกแล้ว
เสียงน้ำตกอยู่ไหนนะ โอ้ต้นไผ่ใหญ่มากพ่อ
โอ้นี่ไม่ใช่ไผ่แล้วต้นไผ่ไอเนี้ย
โหใหญ่มาก นี่เขามีแบบให้ลงไปถ่ายกับต้นไผ่ด้วยนะโอ้สูงมากใหญ่มาก
อืม ถ้าจะใหญ่ขนาดไหนต้องลงมาแล้วล่ะ
โห
ลงอ๋อเราเลย
พ่อลงไปเลย
เราเลยทางลง
พ่อลง เออพ่อลงไปเลยพอแล้วพ่อขึ้นมาเองนะ
ไปไป
ทุกคนมีคาเฟ่ด้วยนะ คาเฟ่ด้านล่าง
อืมแต่เสียงน้ำตกก็ได้ยินอ่ะ
คือจะ เออจะกินจะกินแบบ ทุกทุกคาเฟ่ไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่หลับไม่นอน
โอ้
โหมันจะมีที่ถ่ายรูปหลายจุดมากเลยนะ จุดนี้ก็ถ่ายแต่กับไผ่ด้วยนะพ่อ
อืมเดี๋ยวไปถ่าย
โหมีป่าด้วยแต่ห้ามลงเล่นน้ำ
ไปไปแม่เจออะไรนะ
สวนน้ำตกดอยปุยไป
ไป
โหไม่ใช่อยู่ข้างบนเลยหรือ
เสียงน้ำลงมานี่
อยู่ข้างบนพ่อขึ้นไปเลยนะ
แม่ถึงยัง
ถึงแล้วนี่พ่อ
ไหน โอ้สุดยอดเลยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้นี่ต่างหากนู่
โอ
นแต่เราขึ้นไปข้างบ้นดีด้วยนะ ถ้าจะขึ้นเห็นไหมเห็นคนอยู่ข้างบนไหมทุกคน
เออสวยอะแต่เราไม่ขึ้นหรอก <laughs> บอกเลย
อ้าว
อืม
อ๋อ น้ำตกจะลงมานี่
น้ำลงมาไหน
น้ำลงมานี่ แล้วก็ไปดูอยู่ปลา อ้าว แล้วเขาขังไว้อย่างนั้นเหรอพ่อ
อืม
แล้วน้ำไปไหนอะ
เลี้ยงปลา
อ้าวแล้วน้ำไปไหนต่อ
น่าจะเก็บไว้แค่นี้เอาไว้ใช้กันในหมู่บ้านปลาว่าแล้วก็ต้องมีผ่านไปในหมู่บ้านมั้ง เราถึงแล้วสวนน้ำตกดอยปุย น่ารักมากดู
สวยมาก
เดินขึ้นไปก็ได้ แต่เราสองคนเลือกที่จะ ไม่จึน
ไม่เดิน
<laughs> เดี๋ยวเราวนออกทางโน้นแล้วไปหาต้นไผ่ใหญ่ดีกว่า บาย แล้วได้อะไรนะ
สตรอเบอรี่คือจะบอกว่าครั้งแรกที่เรากินน่ะคือบนดอยอินทนนท์แล้วติดใจมากสตรอเบอรี่ที่นี่หวานมากพอเห็นปุ๊บก็เลยอยากกินอีกก็เลยซื้อ
อ่าส สตรอเบอรี่ดอยปุยอันนี้
เออแล้วเป็นไซส์จัมโบ้เนี่ยพี่ก็ให้ชิม
เป็นไง
คือปกติผมไม่กินสตรอเบอรี่นะ แต่มากินบนดอยติดใจมากจนแบบเห็นร้านไม่ได้จะซื้อ อันนี้ไซส์จัมโบ้พ่อดูกล่องนี้ดิ
โอ้ หืมลูกสวยมาก
อืม
อ๋อ
อร่อยจัง พ่อเอากล่องเล็กหรือกล่องใหญ่
แม่กินด้วยเวลาถ้าแม่กินด้วยก็กล่องใหญ่
หากินยาก
ยังไม่ใช่อ่อนมันยังไม่ใช่หน้าจริงๆ
เนาะ
อืม
อันนี้คือแบบไร้
ไปจัด
อืมใหญ่มาก
ลูกใหญ่อะชอบกล่อง พ่อกล่องไหนกล่องนี้ไหม
จ้ะ มาแล้วเมื่อกี้
เราก็จะบอกว่าทางเข้าอ่ะมันมีทางเข้าใหญ่นะแต่ที่เราเข้าอ่ะเป็นทางเข้าเล็กแบบซอยลึกลับอันนี้ทางเข้าจริงๆเขาอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ แต่ก็โอเคนะทั้งสองทางก็เดินสนุกดีอันนั้นก็เป็นแบบขึ้นเขา
ใช่
อันนี้ก็
แล้วก็ขึ้นทางนู้นก็ดีไงได้ดูพิพิธภัณฑ์
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้ก็ขึ้นเขาแหละ <laughs> ไป
บ้านมงดอยปุย
เป็นไงบ้างแม่วันนี้ดอยสุเทพ
สวยมากแล้วก็ดีใจที่แบบได้กลับมาแบบไหว้อีกละครั้งหนึ่งในรอบยี่สิบกว่าปีที่บอกอ่ะอืม
อืม และป๊าก็ชอบตลาดมงมากเพราะว่า ได้ใส่ชุดมงครั้งแรกในชีวิตแม่เป็นไงใส่แล้วสวยเลย
เนาะ อืม สวย
อยากเอากลับบ้านเนาะ
อยากเอากลับ
แต่ไงอยากให้เราสองคนไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ส่วนเทปนี้บ๊ายบาย